สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องราวที่สำคัญที่สุดเรื่องหนึ่งในพระพุทธศาสนา นั่นคือวงจรการเวียนว่ายตายเกิดที่ไม่สิ้นสุด เคยสงสัยกันไหมครับว่า ก่อนที่จะเกิดมาเป็นเราในวันนี้ เราคือใครมาก่อน และหลังจากที่เราตายจากโลกนี้ไปแล้ว เราจะไปไหน คำถามเหล่านี้ไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อ แต่เป็นแก่นแท้ของความจริงที่พระพุทธศาสนาได้เปิดเผยให้เราได้เห็นถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต และวัฏจักรแห่งการเกิดและดับที่ไม่สิ้นสุด การเดินทางของเรานั้น ไม่ได้เริ่มต้นที่การเกิด และไม่ได้สิ้นสุดที่การตาย แต่เป็นวงจรที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น ในทางพุทธศาสนา วงจรการเวียนว่ายตายเกิดนี้ เรียกว่าสังสารวัฏ คือการที่ชีวิตต้องวนเวียนอยู่ในวัฏจักรแห่งการเกิด แก่ เจ็บ และตาย ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนกับกงล้อที่หมุนไปไม่มีที่สิ้นสุด พระพุทธองค์ตรัสในสังสารสูตรว่า สังสารวัฏนี้ยาวนานนักหนา หากรวมเอาน้ำตาที่สัตว์โลกทั้งหลายร้องไห้ เพราะพลัดพรากจากสิ่งที่รักในแต่ละภพชาติ จะมากกว่าน้ำในมหาสมุทรเสียอีก หลวงปู่มั่นภูริทัตโตก็กล่าวเตือนลูกศิษย์ว่า ชาติหนึ่งมิใช่มีเพียงชาตินี้ แต่เต็มไปด้วยชาติที่แล้วแล้วมา และชาติหน้าที่จะตามไป หากยังไม่รู้จักหนทางออก ดังนั้น การเกิดครั้งนี้ของเรามิใช่ครั้งแรก แต่เป็นเพียงตอนหนึ่งในเรื่องราวอันยาวนานของสังสารวัฏ แล้วอะไรคือสาเหตุที่ทำให้กงล้อนี้ยังคงหมุนต่อไป พระพุทธเจ้าสอนว่า ตัวขับเคลื่อนที่สำคัญที่สุดคือกรรม กรรมคือการกระทำที่ประกอบด้วยเจตนา ทั้งทางกาย วาจา และใจของเราในทุกๆขณะ เจตนาเป็นตัวกรรม ไม่ว่าจะทำดีหรือทำชั่ว หากมีเจตนากำกับอยู่ การกระทำนั้นก็จะเป็นกรรม และส่งผลต่อชีวิตของเราในอนาคต ผลของกรรมไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเสมอไป บางอย่างอาจจะส่งผลในชาตินี้ บางอย่างอาจจะส่งผลในชาติหน้า หรืออาจจะส่งผลในชาติถัดไป เปรียบเสมือนกับการปลูกต้นไม้ เราปลูกวันนี้ แต่มันอาจจะออกดอกออกผลในวันข้างหน้า กรรมดีเรียกว่ากุศลกรรม คือการกระทำที่นำไปสู่ความสุขและความเจริญ เช่นการให้ทาน การรักษาศีล การเจริญภาวนา กรรมชั่ว เรียกว่าอกุศลกรรม คือการกระทำที่นำไปสู่ความทุกข์และความเสื่อม เช่นการฆ่าสัตว์ การลักทรัพย์เป็นต้น เมื่อเราสิ้นชีวิตลง ร่างกายนี้จะดับสูญไป แต่จิตหรือวิญญาณของเราจะยังคงอยู่ แล้วจิตนี้จะเดินทางไปที่ไหน ในพระพุทธศาสนา อธิบายถึงโลกแห่งการเวียนว่ายตายเกิดไว้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ภพภูมิ ซึ่งเป็นที่อยู่ของสิ่งมีชีวิตตามผลของกรรม ภพภูมิทั้ง สามสิบเอ็ด แบ่งออกเป็นสามระดับ ได้แก่กามภูมิ คือภูมิที่ยังติดในกาม รูปภูมิ คือภูมิของพรหมที่มีรูป และอรูปภูมิ คือภูมิของพรหมที่ไม่มีรูป กามภูมิ มี สิบเอ็ด ภูมิ เป็นภพภูมิที่เราทุกคนคุ้นเคยที่สุด ประกอบด้วยอบายภูมิสี่ คือนรก เปรต อสุรกาย เดรัจฉาน และสุคติภูมิเจ็ด ประกอบด้วยมนุษย์และเทวดาหกชั้น เมื่อเราทำกรรมชั่ว จิตก็จะถูกผลักดันให้ไปเกิดในอบายภูมิ แต่ถ้าทำกรรมดี ก็จะมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดา รูปภูมิและอรูปภูมิเป็นภพภูมิที่ละเอียดกว่า เป็นที่อยู่ของผู้ที่บำเพ็ญฌานคือสมาธิ ผลของการเจริญภาวนาจะทำให้ไปเกิดในภพภูมิเหล่านี้ แต่ถึงแม้จะสุขสบายเพียงใด ก็ยังคงอยู่ในวงจรการเวียนว่ายตายเกิด สุดท้ายก็ต้องกลับมาเกิดในกามภูมิอีกครั้ง การเดินทางของจิตไม่ได้เดินทางอย่างเลื่อนลอย แต่จะถูกกรรมเป็นตัวกำหนดทิศทาง กรรมที่ทำไว้ในอดีตจะเหมือนกับแผนที่ที่บอกว่าเมื่อตายจากภพนี้แล้ว จิตจะไปเกิดที่ไหน และในภพใหม่นั้นจะเป็นอย่างไร หากสังสารวัฏคือวงจรที่ไม่สิ้นสุด แล้วจะมีหนทางไหนที่เราจะหลุดพ้นได้บ้าง พระพุทธเจ้าไม่ได้สอนให้เรากลัวการเวียนว่ายตายเกิด แต่สอนให้เราเข้าใจความจริง และชี้ให้เห็นถึงหนทางแห่งการหลุดพ้น ซึ่งก็คือทางสายกลางหรืออริยสัจสี่และมรรคแปด อริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐสี่ประการคือทุกข์หรือความจริงที่ว่าโลกนี้มีแต่ความทุกข์ สมุทัยหรือเหตุแห่งทุกข์ นิโรธความดับทุกข์ และมรรคหรือหนทางดับทุกข์ มรรคแปดหรือทางสายกลางแปดประการได้แก่สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจาวาจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีวะเลี้ยงชีพชอบ สัมมาวายามะความเพียรชอบ สัมมาสติความระลึกชอบ และสัมมาสมาธิความตั้งมั่นชอบ หัวใจสำคัญของการปฏิบัติของชาวพุทธเพื่อมุ่งสู่ความหลุดพ้นคือ การเดินตามหลักมรรคแปดในชีวิตประจำวัน พูดง่ายๆก็คือ การทำความดี ละเว้นความชั่ว และทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทำความดีเช่นการให้ทาน การรักษาศีล ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ละเว้นความชั่วเช่นการงดเว้นจากบาปทั้งปวง ทำจิตใจให้บริสุทธิ์เช่นการฝึกสมาธิและวิปัสสนา การพิจารณาไตรลักษณ์เพื่อให้จิตนิ่งสงบ และเกิดปัญญาเห็นแจ้งในความจริงของชีวิต เมื่อเราฝึกปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ กิเลสต่างๆที่เป็นสาเหตุให้เราต้องเวียนว่ายตายเกิดก็จะค่อยๆลดลง จนในที่สุดจิตก็จะหลุดพ้นจากพันธนาการทั้งปวงได้ จุดมุ่งหมายสูงสุดของพุทธศาสนาคือนิพพานหรือการดับทุกข์โดยสิ้นเชิง และการหลุดพ้นจากสังสารวัฏ นิพพานไม่ใช่สวรรค์ ไม่ใช่การไปเกิดในภพภูมิใดๆ แต่คือสภาวะที่จิตปราศจากกิเลสโดยสิ้นเชิง และไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป การเวียนว่ายตายเกิด อาจดูเหมือนเป็นเรื่องไกลตัว แต่ความจริงแล้ว ทุกๆการกระทำ ทุกๆคำพูด และทุกๆความคิดของเรากำลังมีส่วนสร้างสรรค์หรือทำลายชีวิตในอนาคตของเราและคนรอบข้างเสมอ การเข้าใจเรื่องนี้จึงไม่ใช่เพียงแค่การรู้หลักธรรม แต่คือการตื่นรู้ที่จะทำให้เราใช้ชีวิตอย่างมีสติ ไม่ประมาท และสร้างแต่กรรมดี เพื่อเป็นเสบียงในการเดินทางครั้งต่อไปของเรา สุดท้ายนี้ อยากให้ทุกท่านลองทบทวนดูว่า ในแต่ละวันเราได้สร้างกรรมแบบไหนไว้บ้าง และหากอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้น เราจะเริ่มต้นที่การกระทำเล็กๆอะไรได้บ้าง ช่วยเขียนสิ่งที่ท่านทำลงในคอมเมนต์ครับ การแบ่งปันของท่านจะเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้แก่ผู้ฟังท่านอื่นๆต่อไป วันนี้พวกเราขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังจนจบ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและเจริญในธรรมยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออนุโมทนาครับ